สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามชมช่องไร่นายพลหรือนายพล Channel นะครับ วันนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงปลายฤดูการ ทำนานะครับ เพราะว่าข้าวเริ่ม จะถอกเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ทีนี้น้ำก็คง ลดหลั่นความจำเป็นนะครับ ก็เลยตามทุ่งนาท้องนาต่างของผมนะครับ จะระบายน้ำออกมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็จะมาลงที่นี่ครับ มาลงที่ออกที่นี่แล้วก็ออกไปนู่นนะครับ ทีนี้เมื่อ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำ บาดาลโซลาร์เซลล์ช่วยแล้วก็น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับของผมจะจุด จะขุดอยู่สองสองแห่งสองที่นะครับบ่อหนึ่งและบ่อสองนะครับ ทั้งบ่อหนึ่งบ่อสองนี้จะปล่อยลงมาที่สระ อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดเลยครับโดยตามสายมาครับ ที่เห็นสองสายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สองสายฝั่งนู้นที่ไหล เป็นมูลฝอยนิดๆน้อยๆออกมานะครับที่จริงไหลแรงกว่านี้นะครับแต่ผมไม่ได้เปิดหมดนะครับ บ่อที่หนึ่งคือบ่อเก่านะครับเจาะเมื่อปีหกสองครับ แต่ก็ยังใช้ได้ใช้ดีอยู่ครับ ผมจะเน้นไปที่การ ทำระบบน้ำหยดตั้งแต่ปลายนาครับนู่นทางนู่นไกลๆนะครับประมาณเป็นกิโลครับที่ผมปลูก นู่นปลูกนี่ตามคันนาต่างๆนะครับผมจะมีสายไปแล้วก็ผมจะมีระบบ น้ำหยดนะครับแล้วก็มาที่นี่ระบบน้ำหยดทั้งหมดเลยครับ มาที่สระที่อ้อมๆสระนี้ก็ น้ำจาก บ่อที่หนึ่งสายเหล่านั้นนะครับ สายนั้นนะครับปลายสายผมก็ปล่อยให้น้ำลงสระบ้างเล็กน้อยพอเป็นละอองฝอยครับอย่างน้อยก็ให้ปลาของผมเขาได้ ชื่นมื่นนะครับชื่นมื่นบ้างนะครับ นะครับ มะพร้าวแคอะไรกล้วยต่างๆแถวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ นั่นคือระบบ หยดน้ำทั้งหมดนะครับที่เกิดจาก ผมต่อสายของ จากบ่อที่หนึ่งครับมาสอง มาสองสายครับสายหนึ่งแยกไปนู่นสายหนึ่งแยกมานี่ครับ อ่าก็แยกกันนะครับ ครับ นี่ก็ ทำให้ไม่ต้อง เอ่อวางสายอะไรยุ่งยากครับระบบน้ำหยด แต่ที่เห็น สามสายไหลแรงๆนี่ครับ หนึ่งพี่เบิ้มเลยครับหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็สองคือตรงนี้ครับ คือ สายน้ำตรงนี้นะครับ และสุดท้ายก็คือ สามตรงนี้ครับตรงนี้ครับที่วางอยู่กับพื้น ตรงนี้ใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คืออยู่ใกล้บ่อปลาครับ อยู่ใกล้บ่อปรุงบ่อปลาเวลาถ่ายน้ำถ่ายอะไรก็ยกใส่เลยครับ ก็เลยปล่อยให้ไหลตรงนี้ครับ หนึ่งสองสามนี้ จากบ่อที่สองครับจากบ่อที่สอง ปล่อยลงมาประมาณเกือบกิโลเช่นเดียวกันนะครับ เกือบหนึ่งกิโลเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้น้ำ ในสระนี้จะ เอามากักตุนไว้นะครับเพราะว่าผมมีแผนต่อไปว่า หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนี้ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำนั่นคือจะลองทำนาปรังอยู่ประมาณสักสองไร่ตรงนี้ครับ ก็เลยต้องมีการ สะสมน้ำกักน้ำเอาไว้เยอะๆนะครับ แล้วสูบน้ำไปใส่จะลองทำดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ ฉะนั้นสระตอนนี้รู้สึกว่าจะเต็มหมดแล้วครับ ปลาก็สนุกสนานเต็มที่ครับ สนุกสนานเต็มที่ได้ประโยชน์หลายอย่างครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะปลาที่ผมเลี้ยงธรรมชาติครับ ปลาที่เลี้ยงสระนี้กึ่งธรรมชาตินะครับโดยเน้นที่น้ำบาดาลนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้น้ำเริ่ม หมดความสำคัญบ้างแล้วก็เลยต้องเอาปล่อยมาลงที่สระนะครับ คราวนี้เพื่อมีแผนที่จะทำนาปรังต่อไปในอนาคตนะครับอันใกล้นี้นะครับ ก็ นี้ก็นำมา ดูวิธีการบริหารจัดการน้ำว่าเป็นอย่างไรครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ